การพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำส้มโอพร้อมดื่มด้วยการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไลซ์และการบรรจุร้อนเพื่อเพิ่มมูลค่าส้มโอท่าข่อยภายใต้แผนการส่งเสริมการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนเป็นกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนโดยคัดเลือกจากกลุ่มชุมชนที่เป็นพื้นที่ในการบริการทั้งด้านงานวิจัยและงานบริการวิชาการที่มีศักยภาพพร้อมสู่การพัฒนาต่อยอดในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อยมีรสขมเนื่องจากสายพันธุ์ของส้มโอซึ่งทำให้เพียงขายผลสดไม่สามารถทำการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับส้มโอได้นอกจากนี้ส้มโอตกเกรดมีเหลืออยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจึงอยากหาแนวทางพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับส้มโอที่เหลือทิ้ง
ค่ะพื้นที่ปลูกส้มโออำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นพื้นที่ที่ปลูกส้มโอท่าข่อยนะคะเป็นส้มโอ จี ไอ จังหวัดพิจิตรเยอะที่สุดในจังหวัดพิจิตรค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพาชมสวนนะคะอันนี้คือส้มโอที่มีปัญหาที่ทำให้เราต้องต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เพราะว่าเขาจะโดนพวกแมลงวันสีทองต่อยใช่ไหมคะเราก็เลยทำการเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปค่ะ
จากการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มพบว่าการนำเทคโนโลยีการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไลซ์และการบรรจุร้อนมาใช้ในการแปรรูปส้มโอที่ตกเกรดและนำซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีและกระบวนการที่ไม่ยุ่งยากและซับซ้อนโดยมุ่งเน้นให้เหมาะสมกับเครื่องมือและอุปกรณ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์น้ำส้มโอพร้อมดื่มและน้ำส้มโอเข้มข้นภายใต้แบรนด์โอเมโลพันธุ์ที่ผลิตจากส้มโอ จี ไอ ซึ่งมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของส้มโอพันธุ์ท่าข่อยซึ่งกระบวนการผลิตต้องใช้เทคโนโลยีการกรองรสขมจากสารประกอบลิโมนินและนาริจินซึ่งคงคุณประโยชน์ที่สำคัญและเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์คุณประโยชน์ของส้มโอประกอบไปด้วยสารลิโมนอยด์มีคุณสมบัติช่วยล้างสารพิษและยับยั้งการเจริญของเนื้องอกและเซลล์มะเร็ง สารนาริจินมีคุณสมบัติลดระดับไขมันในเลือดและเพิ่มปริมาณอินซูลิน สารเบตาแคโรทีนช่วยต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อสายตา วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในการย่อยอาหารเสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ วิตามินซีช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันและกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โพแทสเซียมที่ดีต่อการทำงานของหัวใจและกล้ามเนื้อ โฟเลตป้องกันความผิดปกติของทารกในครรภ์ การถ่ายทอดเทคโนโลยีผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีหลักการผลิตอาหารพร้อมดื่มบรรจุขวดกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง จี เอ็ม พี และฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไลซ์ อบรมเชิงปฏิบัติการการบรรจุแบบร้อนสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำส้มโอพร้อมดื่มแบบกะและแบบต่อเนื่อง อบรมเชิงปฏิบัติการการใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการควบคุมการผลิตน้ำส้มโอพร้อมดื่มและการบันทึกข้อมูล ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์โอเมโลเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถทนร้อนได้และขนาดที่เหมาะสมสำหรับการบริโภคเพื่อให้ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือมผช.ข้อกำหนดด้านคุณภาพที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่เชื่อถือเป็นที่ยอมรับและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์โดยมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดและสอดคล้องไปกับนโยบาย โอท็อป นอกจากนี้กลุ่มยังนำเศษเหลือทิ้งจากกระบวนการแปรรูปน้ำส้มโอมาสกัดน้ำมันจากเปลือกส้มโอเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์น้ำมันนวด
เริ่มต้นของเราเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกส้มโอนะคะส้มโอของเราคือส้มโอ จี ไอ ของจังหวัดพิจิตรมีสมาชิก สามสิบหก ท่าน ปัญหาที่ทำให้เราต้องมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะด้วยการที่ส้มโอเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการโดนแมลงต่อยก็จะเกิดอาการทิ้งเราก็นำมาแปรรูปต่อยอดเป็นน้ำส้มโอเข้มข้นค่ะผลิตภัณฑ์นะคะนอกจากน้ำส้มโอเข้มข้นแล้วนะคะเรายังต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในเรื่องของการนวดคลายเส้นนะคะเริ่มต้นนะคะเราจะมีตัวโอเมโลบาล์มนะคะเหมาะสำหรับคนที่ปวดกล้ามเนื้อเป็นระยะเวลานานๆหรืออักเสบอย่างคอบาไหล่อักเสบนานอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ตัวนี้นวดคลายได้นะคะส่วนอีกหนึ่งตัวที่เราสามารถใช้คู่กันได้ก็คือเป็นน้ำมัน hot oil โอเมโลค่ะบางท่านก็จะชอบเป็นน้ำมันบางท่านจะชอบเป็นเนื้อ balm นะคะคุณสมบัติเหมือนกันเลยค่ะสำหรับคนที่ปวดอักเสบเรื้อรังนะคะแล้วถ้าคนที่เริ่มเป็นนะคะนั่งทำงานมีอาการปวดตึงนะคะปวดตึงเครียดเราสามารถใช้สเปรย์ oil ได้ค่ะจะทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้ดีนะคะโล่งจมูกด้วยค่ะช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะสามารถติดตามที่ในเพจ Facebook นะคะน้ำมันนวดส้มโอสมุนไพรส่วนช่องทางการติดต่อทางไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สี่ เอ็น อี ดับเบิลยู ค่ะขอฝากผลิตภัณฑ์จากส้มโอท่าข่อยจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะแบรนด์โอเมโลค่ะ
การถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนภายใต้แผนงานการส่งเสริมการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนดำเนินโครงการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรพันธ์จิอูผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐวุฒิเนียมสอนและผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยกิจกิติตุลากานนท์อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สถาบันวิจัยและพัฒนา สนับสนุนการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน โดยเล็งเห็นถึงประโยชน์จากการส่งเสริมการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อเพิ่มมูลค่า สู่การพัฒนาต่อยอดในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน